ห้า ไอเดียเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้บ้านของคุณ อยู่บ้านทั้งทีก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็มีบ้างที่จะเจอปัญหา เช่นเพื่อนบ้านที่คอยสอดส่องทำให้รู้สึกไม่เป็นส่วนตัว วันนี้ เอพามเลยมาเสนอ ห้า ไอเดียที่จะช่วยให้บ้านของคุณเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ รั้วไร้กำแพงบังสายตา มีตัวเลือกมากมายได้ผลแน่นอน ปลูกต้นไม้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นรั้วต้นไม้หรือใช้เป็นร่มเงา ติดตั้งไม้ระแนง ติดตั้งหลังคาหรือกันสาด มีทั้งแบบติดตั้งถาวรและพับเก็บได้ ติดม่านม้วนแนวดิ่งสำหรับภายนอก เรียบง่ายและดูดีเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้อีกด้วย